สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ที่คุณมาเจอคลิปนี้ คือเรื่องใดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นค่าครูให้ก๊อฟกันด้วยนะ ก๊อฟจะเปิดไพ่ห้าใบนะคะ เดี๋ยวจะหยิบออกมาห้าใบนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน อ่ะ ได้แล้วนะ ห้าใบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คือเรื่องใด แปดไม้เท้าใบแรกนะคะ คุณจำ คุณกำลังจะได้รับการติดต่อ ได้รับการสื่อสารนะคะ จากใครบางคนนะ เกี่ยวกับเรื่องเงิน อ่า หนึ่งเหรียญนะคะ แปดไม้เท้า หนึ่งเหรียญนะ การติดต่อสื่อสารเนี้ยจะเป็นการติดต่อสื่อสารที่จะมาบอกมากล่าวเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะคะ ใครที่คุณดีลงานประสานงานหรือใครกำลังดีลในเรื่องของ อ่า เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทองหรือเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการติดต่อนะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ยนะคะ ใครที่คุณทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องการซื้อบ้านซื้อขายบ้านซื้อที่ดิน เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นนายหน้าซื้อขายก็ได้นะ คุณกำลังจะได้รับการติดต่อแล้วการติดต่อเนี้ยจะเป็นโอกาสที่คุณจะได้เงิน หรือการวางมัดจำการเซ็นเอกสารสัญญา หรือบางคนนะคะ ลูกหนี้เก่าๆนะของคุณมีโอกาสที่จะเอาเงินกลับมาคืนคุณนะ หรือถ้าใครไปทำเรื่องกู้ยืมเงินไว้กับแบงก์กับธนาคารกับสถาบันการเงิน คุณกำลังจะได้รับการติดต่อ เพื่อได้ทราบผลการอนุมัติเงินก้อนใหญ่ หรือใครกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อที่ดินปลูกบ้านปลูกช่อง หรือกู้ทำเกี่ยวกับธุรกิจ คุณกำลังจะได้รับการติดต่อเพื่อที่จะบอกกล่าวคุณว่าคุณผ่านแล้วนะ คุณจะได้บ้านแล้วนะ คุณจะได้ที่ดินแล้วนะ คุณจะได้ธุรกิจแล้วนะ นะคะ หรือได้รับการติดต่อจากลูกหนี้นะคะ ห้าเหรียญเนี่ย สิบถ้วย ห้าเหรียญ The World นะคะ บางคนจะได้เงินจากลูกหนี้กลับคืนมา หรือบางคนจะได้ได้รับการติดต่อจากทางไกลนะคะ คนทางไกลหรือจากต่างประเทศหรือจากโลกออนไลน์นะ จากโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ ที่คุณจะได้รับโอกาสทางการเงินนะคะ เงินชัดเจนมากๆ แล้วก็เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับอสังหา แต่เป็นข่าวดีแน่นอนนะคะ หรือบางคนคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากสถาน เขาเรียกว่าที่คุณไปทำวีซ่าพาสปอร์ต หรืออะไรก็ตามที่เป็นหน่วยงานนะ ใครที่คุณทำเรื่องขอวีซ่าอยู่ขอพาสปอร์ตอยู่อาจจะได้รับข่าวดีที่จะมีการอนุมัติได้รับผลได้เดินทางไกล ได้ไปต่างประเทศนะคะ หรือได้รับโอกาสทางการงานทางการเงินจากต่างประเทศ หรือบางคนจะได้รับเงินรับมรดกสมบัติได้รับการติดต่อจากครอบครัวจากคู่ครองคนรักพ่อแม่พี่น้องก็เป็นไปได้ แต่มันเป็นการติดต่อที่จะได้เงิน นะคะ เกี่ยวกับเงินหรือเกี่ยวกับงานก็ได้นะ เกี่ยวกับการขยับขยายธุรกิจ การแตกแขนงการปลีกย่อย การขายแฟรนไชส์หรือการเติบโตขยับขยายสาขาประมาณนี้ หรือการซื้อการขายการเจรจาจะเป็นผลสำเร็จ จะมีการนัดทำสัญญา นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ น้อมรับคำทำนายกันไปนะ โชคดีค่ะ